หนิงปณิตานะคะถึงกับวีดีโอคอลหาธัญญ่าค่ะขนาดว่าป่วยนะคะก็ยังไม่ยอมนอนอยู่เฉยค่ะเธอนะคะวีดีโอคอลไปหาคุณธัญญ่าในรายการนะคะคุยแซบโชว์ค่ะแถมเผยนะคะนาทีที่วูบล้มตึงคาบ้าน ตอนนี้เนี่ยยังมีอาการชาซีกขวาเดินไม่ค่อยได้เรียกธัญญ่านะคะมาคุยหลังไมค์ด้วยค่ะ คุณหนิงปณิตานะคะเธอเผยว่าอาการเนี่ยยังไม่ปกติค่ะตอนนี้เนี่ยก็มีอาการชาซีกขวาอยู่นะคะหมอบอกว่าจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับค่ะกล้ามเนื้อที่เป็นเนี่ยเป็นมัดที่ไปกดทับปลายประสาทค่ะ ตอนล้มเนี่ยก็ล้มที่บ้านนะคะวูบแล้วก็ล้มไปเลยค่ะรู้สึกตัวก็ว่ามันเหมือนมันมีอะไรดำๆนะคะในลูกตาค่ะรู้สึกอีกทีเนี่ยก็ชาด้านขวาแล้วค่ะ โดยคุณหนิงนะคะก็บอกว่าไม่ได้ทำงานหนักนะคะก็ทำงานตามปกติค่ะแต่ก็ยอมรับนะคะว่า2วันก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะวูบล้มค่ะเพราะว่านอนไม่พอพยายามจะตรวจบทค่ะแก้บทละคร ก็นะคะเลยล้มไปค่ะตอนนี้ก็ทำ MRI เรียบร้อยแล้วนะคะ TC สแกนแล้วคุณหมอนะคะก็ห่วงค่ะว่าในสมองเนี่ยจะมีเลือดออกหรือเปล่าก็ไม่พบนะคะว่ามีเลือดออกเรื่องกระดูกเรื่อง MRI 2 รอบแล้วค่ะไม่มีปัญหาอะไรนะคะน่าจะปลอดภัยค่ะล้มแล้วก็สะบัดค่ะกล้ามเนื้อก็เลยไปกดทับปลายประสาทที่ควบคุมทางด้านซีกขวานะคะเลยทำให้ตอนนี้เธอเนี่ย ยังเคลื่อนไหวได้ไม่สะดวกค่ะ ตอนนี้นะคะก็ลุกยืนเข้าห้องน้ำเองพอได้ค่ะก็ทำอะไรเองได้บ้างนะคะแต่ว่ายังไม่ค่อยสะดวกคุณหมอก็ยังให้นอนพักค่ะโดยคุณธัญญ่าธัญญาเรศนะคะแล้วก็กิฟต์วัฒนะนะ เพื่อนพิธีกรค่ะก็เป็นห่วงหนิงนะคะโดยบอกว่าไม่คิดว่าอาการจะถึงขนาดนี้เพราะถามจินนะคะก็คือสามีคุณหนิงนะคะบอกว่าอาการดีขึ้นอีกไม่กี่วันก็จะออกค่ะแถมทิ้งท้ายนะคะคุณหนิงยังบอกว่าธัญญาฉันมีเรื่องจะเมาส์หลังไมค์คุณธัญญานะคะถึงกับบอกว่าจะให้ไปหาที่โรงพยาบาลเลยไหมหนิงเนี่ยต้องมีประเด็นเด็ดแน่ๆค่ะ ก็ทั้งคู่นะคะได้ฉายาว่าเป็นภรรยาหลวงลับลวงพรางนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าจะมีเรื่องอะไรเด็ดๆกันนะก็เอาเป็นว่านะคะเราคงจะต้องติดตามตอนต่อไปค่ะและนี่นะคะก็เป็นข้อมูลจากข่าวสดค่ะยังไงนะคะก่อนจบคลิปนะคะก็อย่าลืมค่ะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งช่องเราเอาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า